ว้าวว้าวว้าวทุกคนรู้ไหมคะว่าสบู่ของบริษัทเรานะคะ อันนี้คือบเอ่อเขาเรียกว่า body soap นะคะของ ไอ ที เอส เรานะคะ รู้ไหมคะว่าใช้แล้วเนี่ยกลิ่นกายของเราเนี่ยหายเลยนะคะ เพราะว่าคุณมิ้นเองนะคะรีวิวจากการที่ได้ใช้จริงนะคะแล้วก็ใช้มาแล้ว สองถึงสาม เดือนแล้วนะคะ รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลย แล้วก็เอาเรื่องนี้ค่ะแบ่งปันให้น้องนะคะ น้องเขาแบบแผ่นหลังเขามีสิวเยอะนะคะ แล้วคราวนี้น้องเขาใช้แล้ว confirm ว่าใช้ดีจริงค่ะ
ใช้ดีมากค่ะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ให้น้องคุยว่ามันดียังไงนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ น้ำ TikTok ที วี แม่สลองอาหารนะคะ ทุกคนคะจากที่ครูมิ้นนะคะ ได้แนะนำให้ลองใช้ดูแล้วค่ะ แต่ก่อนนะคะอ่าสิวแผ่นหลังเนี่ยมีสิวฮอร์โมนนะทุกคนนะ ซึ่งแบบได้ใช้ตัวไหนอ่ะก็ไม่ถูกใจสักทีเลยค่ะ ไม่หายสักที จนกระทั่งอ่าครูมิ้นแนะนำสบู่อ่าเนี่ยค่ะ สบู่ตัวนี้เลย T2R Body Soap ตรงเนี้ยค่ะ โอ้โห ได้ลองใช้ดูแล้วทุกคนค่ะสิวแผ่นหลังหายค่ะ ความมันนี่คือควบคุมได้ดีมากเนาะอ่ายิ่งถ้าแบบใครที่มีกลิ่นเอ่อมีกลิ่นตัวหรือว่าแบบว่าอ่ารู้สึกว่าความมันเยอะค่ะ สามารถที่จะช่วยได้นะคะ สบู่ T2R ตัวนี้ค่ะ ช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ ขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงเลยค่ะ ทุกคนว่าใช้ดีจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และอีกคนนึงนะคะที่กำลังจะลองใช้เพราะว่า แฟนนะคะมีปัญหาเรื่องว่าแผ่นหลังมีผื่นเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมายืนยันว่าใช้ดีจริงไหมซึ่งเป็นครูรัฐของเราค่ะครูรัฐ
ค่ะ
มีปัญหาอะไรนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะครูรัฐสอน TikTok มือใหม่นะคะ มีปัญหาทางผื่นผื่นทางด้านหลังเหมือนกันนะคะ จะลองทดลองใช้ดูนะคะ
อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์เดี๋ยวรีวิวให้นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกนะคะ
อ่าวันนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คน และที่สำคัญทุกคนเชื่อไหมว่าราคานะคะย่อมเยามากๆเลยค่ะ จับต้องได้และสวยงามมากนะคะถ้าถ้าเราซื้อแค่เฉพาะก้อนเดียวนะคะห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ มีขายที่ไหนในแพลตฟอร์มเราค่ะ แต่ถ้าเรายกลังอย่างนี้เลยนะยกเป็นสิบเลยนะคะ ก็จะแค่สามร้อยเก้าสิบสามบาทค่ะ ทุกคนรีบรีบรีบ ซี เอฟ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ